เรียนท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษพันธมิตรที่เคารพและผู้นำของบูลินเอ็ฉันชื่อเอ็กเซนเดอร์สตรบินและฉันเป็นซ e อของบูลินเอ็วันนี้ฉันจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในกิจกรรมประจำสัปดาห์ของฉันหากคุณเพิ่งรู้จักกับบริษัทของเราบูลินเออยู่ในธุรกิจทองคำมากว่า10ปีด้วยทีมงานที่ทุ่มเทของเรา <Okay. S 1> เราได้ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ที่จะเปลี่ยนจากภาคเอกชนค่อยๆก่อตั้งแผนกการตลาดภายในบูลลิเน็กและเปิดกว้างเพื่อแบ่งปันโอกาสในอุตสาหกรรมทองคำสู่ระดับโลกเป้าหมายของเราคือการเปิดร้านค้าทองคำทั่วโลกและส่งเสริมโทเค็นสกุลเงินดิจิทัลบ e ลินซึ่งสามารถใช้ซื้อทองคำในร้านค้าของเราด้วยส่วนลดเป้าหมายระยะยาวของเราคือให้หนึ่งบิลิกมีค่าเท่ากับทองคำหนึรัม วันนี้เรากำลังเดินทางไปยังสถานที่ลับเพื่อสำรวจแหล่งแร่ทองคำใหม่เตรียมพร้อมสำหรับปี2026เรายินดีต้อนรับนักลงทุนทองคำใหม่จำนวนมากที่สนใจซื้อทองคำจริงและตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์เราพร้อมดำเนินการคำสั่งซื้อที่มีมูลค่ามากกว่า1,000ล้านดอลลาร์สหรัฐดังที่คุณเห็นการขยายการทำเหมืองเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เรายังยินดีต้อนรับพันธมิตรรายใหม่เช่นบนคอยพาร์ทเนอร์ไทยพุพกคอยและอื่นๆพวกเขาทั้งหมดสามารถใช้เหรียญของตนเพื่อซื้อแพ็กเกจบูลินเอ็กซ์ในราคาส่วนลดขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมและช่วยให้เราขยายชุมชนของเราเป้าหมายของเราคือเข้าถึงผู้ใช้หนึ่งล้านคน เรามุ่งมั่นที่จะให้บริการคุณด้วยการถอนเงินที่รวดเร็วการเข้าถึงเว็บไซต์ที่ราบรื่นและการสนับสนุนหลายภาษาเรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อคุณตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วมาร่วมกันขยายบริเวณไปยังกว่า100ประเทศนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่มันเกี่ยวกับการสร้างชุมชนระดับโลกของผู้ที่เชื่อมั่นในทองคำและสะกุลเงินดิจิทัลภายใต้หลังคาเดียวกัน มาร่วมกันเข้าถึงหนึ่งล้านผู้ใช้และสร้างผลกระทบระดับโลกทองคําเป็นสิ่งล้ําค่าที่ไม่มีวันเสื่อมอราคาและทุกปีจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหากคุณรู้จักคนที่ใช้และก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้องคุณสามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้ทุกเดือนความต้องการทองคํากําลังเพิ่มขึ้นขอบคุณที่อยู่กับเราวันนี้บูเล็เอยู่กับเราตลอดไป